ค่ะเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ กลุ่มงานพัฒนาระบบบริการค่ะ ได้จัดประชุมคณะกรรมการกำกับทิศทางการพัฒนาระบบบริการสุขภาพหรือ Service Plan ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากนะคะ นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ค่ะ รวมถึงนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นรองประธานการประชุมในครั้งนี้ด้วยนะคะ รวมถึงนะคะผู้บริหารระดับกระทรวงได้เข้าร่วมการประชุมด้วยค่ะ โดยการประชุมคณะกรรมการกำกับทิศทางการพัฒนาระบบบริการสุขภาพนี้นะคะ ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการชี้แจงนโยบาย กำหนดกรอบทิศทาง และแนวทางการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ที่ตอบสนองต่อปัญหาสุขภาพที่สำคัญของประเทศค่ะ ภายใต้แนวคิด เครือข่ายไร้รอยต่อ เชื่อมโยงบริการทุกระดับ เพื่อระบบสุขภาพที่ยั่งยืน โดยมุ่งหวังให้นะคะ ลดอัตราป่วย ลดอัตราตาย ลดความแออัด และลดระยะเวลารอคอยค่ะ จำนวนทั้งสิ้นนะคะ สิบเก้า สาขาค่ะ ตามกลุ่มโรคที่สำคัญ โดยดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะคะ อาทิเช่น ประธานราชวิทยาลัยต่างๆ เจ้ากรมแพทย์ทั้งสามเหล่าทัพ โรงพยาบาลตำรวจ ยูฮอสเน็ต สมาคมโรงพยาบาลเอกชน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ รวมทั้งประธานคณะกรรมการ และเลขานุการ คณะกรรมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพทั้ง สิบเก้า สาขาค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะพัฒนาระบบบริการสุขภาพให้เข้มแข็ง มั่นคง และต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับบริการที่มีคุณภาพ อย่างทั่วถึง เป็นธรรม และลดความเหลื่อมล้ำค่ะ